สวัสดีครับ ท่านผู้ชมท่านผู้ฟังพี่น้อง เอฟ ซี ทุกท่านพบกับผมนนท์นาวินอีกเช่นเคยในรายการเรื่องเล่าจากสนามรบเราก็กลับมาพบกันเหมือนเดิมนะครับสำหรับคลิปนี้จะชวนพี่น้อง เอฟ ซี มาพูดคุยในหัวข้อเรื่องราวของการรบนะครับเพราะว่ามีพี่น้องหลายคนมีน้องๆไม่น้อยเหมือนกันที่โทรศัพท์เข้ามาหาบางคนก็ส่งข้อความเข้ามาทางห้องไลน์ทางห้องแชททาง เฟซบุ๊ก นะครับบางคนก็บอกว่าผมจะเดินทางไป เป็นทหารอาสาในพื้นที่ยูเครนพี่นนท์พอจะหาช่องทางให้ผมได้ไปได้ไหมว่าอย่างนั้นนะครับบางคนก็มาชักชวนเฮ้ยนนท์เว้ยเราจะเดินทางไปเป็นทหารอาสาที่ยูเครนไปด้วยกันไหมเงินเดือนเดือนละหนึ่งแสนบาท ถ้าหากเสียชีวิตได้สิบหกล้านบาทบอกว่าอย่างนั้นนะครับซึ่งคลิปในลักษณะนี้นะครับผมก็เคยเล่าให้พี่น้อง เอฟ ซี ได้ฟังไปแล้วนะครับว่าข้อมูลทั้งหลายทั้งปวงนั้นมันเป็นเท็จนะครับเพราะว่าทางสถานทูตยูเครนเขาไม่เคยพูดเขาไม่เคยกล่าว เขาเพียงประกาศนะครับบอกว่ารับสมัครทหารอาสาเข้าไปร่วมรบในยูเครนเขาพูดแค่นี้นะครับจากนั้นก็มีพี่น้องประชาชนคนไทยส่วนหนึ่งเดินทางไปที่สถานทูตตั้งใจเดินทางไปสมัครเป็นทหารอาสาเพื่อเดินทางไปร่วมรบที่ยูเครนนะครับแต่ก็ติดต่อสถานทูตไม่ได้ปัจจุบันก็ยังติดต่อไม่ได้พี่น้อง จากนั้นผมก็ไปพบปะไปพูดคุยกับผู้รู้หลายคนหลายท่านเขาก็บอกว่า โครงการที่ จะส่งทหารอาสาไปร่วมรบในยูเครนนั้นไม่มีนะครับเพราะว่าประเทศไทยนั้น ยืนอยู่ บนความเป็นกลางเท่านั้นนะครับไม่เอียงซ้ายไปทางยูเครนไม่เอียงขวาไปทางรัสเซียนะครับเราต้องอยู่เป็นกลางให้ได้นะครับอย่าเอียงซ้ายอย่าเอียงขวาว่าอย่างนั้นผู้ใหญ่หลายคนหลายท่านท่านก็พูดว่า ให้อยู่เฉยๆอยู่นิ่งๆอย่าดิ้นบอกว่าอย่างนั้นนะครับแต่เรื่องนี้มันก็ห้ามกันไม่ได้นะครับเพราะผมไปตรวจเพราะว่ามีพี่น้อง หลายร้อยคนเหมือนกันพี่น้องอยากจะเดินทางไปร่วมรบที่ยูเครน เขาไปที่สถานทูตยูเครนในกรุงเทพมหานครติดต่อไม่ได้ ฝากเมลก็แล้วฝากแชทก็แล้วนะครับส่งข้อมูลไปทางไลน์ก็แล้วโทรศัพท์เข้าไปก็แล้วมีแต่เสียงตืดตืดตืด ไม่มีสัญญาณตอบรับจากเลขหมายที่ท่านเรียกบอกว่าอย่างนั้น ทุกคนผิดหวังนะครับก็พยายามค้นคว้าพยายามสอบถามข้อมูล บางคนถึงกับพูดว่า จะเช่าเหมาลำเครื่องบินบินจากประเทศไทย ไปลงที่ยูเครนว่าอย่างนั้นผมก็คิดในใจโอ้โห คิดกันไกลนะเนี่ยนะครับ โดยส่วนตัวผมแล้วนะครับผมไม่ไปไหนนะครับผมก็จะอยู่ในประเทศไทยนะครับขอตายในประเทศไทยของเรานะครับในช่วงแรกๆนะครับผมก็บอกว่าถ้ามีเงิน เป็นล้านล้านสดๆมาวางให้ผมผมอาจจะไปร่วมรบนะครับนั่นคือความคิดในช่วงแรกๆนะครับหลังจากที่ผมได้พูดคุยกับผู้ใหญ่ในบ้านในเมืองผู้บังคับบัญชานะครับท่านก็บอกว่า คิดให้ดี นะครับเพราะว่าเรื่องนี้เป็นเรื่องความมั่นคงของประเทศนะครับถ้าหากอยากจะให้ประเทศไทยของเราอยู่ในภาวะของสงคราม ก็เดินทางไปถ้าหากอยากให้ประเทศไทยของเรามีความสุขอยู่แบบนี้ อยู่อย่างสุขสบายอยู่อย่างมีความสุขไปไหนก็ได้เที่ยวไหนก็ได้กินไหนก็ได้ ให้อยู่เฉยๆอยู่นิ่งๆให้ยืนเฉยๆอย่ากระดุกกระดิกอย่าไปซ้ายอย่าไปขวา นะครับผู้ใหญ่ท่านก็บอกว่าอย่างนั้นนะครับผมก็ฟังแล้วนะครับด้วยหลักการด้วยเหตุผลต่างๆนะครับก็พอเข้าใจได้นะครับเพราะเรื่องทุกเรื่องมันเป็นเรื่องอความมั่นคงของประเทศไทยเป็นเรื่องของพี่น้องประชาชนคนไทยทั้งประเทศ มันไม่ใช่เรื่องของคนหนึ่งคนใด บางคนบอกว่าก็ผมจะเดินทางไปมันเรื่องส่วนตัวของผมบอกว่าอย่างนั้นเข้าใจพี่น้องผมก็เข้าใจพี่น้องประชาชนคนไทยพี่น้อง เอฟ ซี ของผมหลายคนหลายท่านเขาก็เข้าใจเหมือนกันว่าเป็นเรื่องส่วนตัวของท่านท่านอยากจะไปรบท่านอยากจะได้เงินมาหล่อเลี้ยงมาเลี้ยงดูครอบครัว แต่ ผมก็อยากให้คิดให้หนักนะครับเพราะว่าการเดินทางไปที่ประเทศยูเครนนั้นนะครับมันก็ไม่ใช่เรื่องง่ายๆ มันไม่ใช่เรื่องหมูหมู การที่ท่านจะขึ้นเครื่องบินลงที่ประเทศยูเครนแล้วไปร่วมรบเนี่ยมันก็ไม่ใช่เรื่องง่าย ที่สำคัญ ประเทศไทยของเราเนี่ย มันเป็นเมืองร้อนนะครับแต่ทางฝากฝั่งยุโรปนะครับไม่ว่าจะเป็นทางอเมริกาทางยูเครนทางสวิตเซอร์แลนด์ทางโปแลนด์ทางฝากฝั่งโน้นนะครับ อากาศ พี่น้องหลายคนหลายท่านอยู่ที่นั่นนะครับเขาก็ฝากข้อความเข้ามาเขาบอกหนาวมากบอกว่าอย่างนั้น ไหวไหมถ้าจะไปรบบนความหนาวจะไปรบบนไอ้หิมะเนี่ยไหวไหมทนต่อความหนาวเหน็บทนต่อความอดอยากยากแค้นทนต่อความลำบากได้ไหม เขาถามมานะครับผมก็เลยมาถามต่อว่าท่านรู้ไหมว่าที่ประเทศยูเครน อากาศมันหนาวมากขนาดไหนท่านรู้ไหมครับเขาบอกว่ากลางวันก็พออยู่ได้ก็ไม่เท่าไหร่ แต่ พอตกกลางคืนนะครับอากาศโคตรหนาวเขาบอกว่าอย่างนี้นะครับจากนั้นผมก็ยังไม่เชื่อนะครับผมก็ไปค้นคว้านะครับเข้าไปในเขาเรียกเว็บไซต์ต่างๆของต่างประเทศแล้วก็มีเว็บไซต์แห่งหนึ่งนะครับเขาเรียกว่า World Update นะครับก็น่าจะเป็นของพี่น้องประชาชนคนไทยที่เขาเ, เปิดเป็นเว็บไซต์นะครับผมก็เข้าไปดูเข้าไปชมจากนั้นผมก็ แอดมินครับผมขออนุญาตนำเรื่องราวเหตุการณ์ที่ท่านได้แปลมาเนี่ยนำมาเสนอให้พี่น้อง ช่องนนท์นาวิน Channel ได้ชมได้ฟังกันได้ไหมครับทางแอดมินเขาก็ใจดีนะครับเขาก็ตอบบอกมาได้เลยนำไปเสนอได้เลยเพราะว่าข้อมูล ทางการข่าวที่เขียนขึ้นที่แปลออกมา มันมาจากพื้นที่ภาคสนามของประเทศยูเครนบอกว่าอย่างนั้นนะครับเดี๋ยวพรุ่งนี้ผมจะเริ่มนำข้อมูลข่าวสารในพื้นที่มาเล่าให้พี่น้องได้ฟังนอกจากข้อมูลข่าวสารที่แปลเป็นภาษาไทยแล้วนะครับก็ยังมีภาพถ่ายต่างๆภาพการสู้รบนะครับจะนำมาเสนอให้พี่น้องได้ชมกันนะครับเพราะว่าช่วงนี้มันเป็นช่วงของสงครามหากนำเสนอเรื่องราววีรกรรมของฐานปาจู่โจมจากค่ายปักธงชัย มันก็จะไม่มีคนมาชมนะครับช่องมันก็จะอยู่ไม่ได้พี่น้องนะครับเพราะฉะนั้นผมก็ต้องไปค้นคว้าไปตามหาเรื่องราวเหตุการณ์ทั้งหลายทั้งปวง ในยูเครนมาเล่าให้พี่น้องได้ฟัง สถานการณ์การสู้รบที่นั่นนะครับมันรุนแรง มีหลายมุมมองหลายพื้นที่หลายเมืองที่เขาสู้รบกันอยู่นะครับทางฝั่งฝั่งยูเขาเรียกว่ารัสเซียนะครับก็ยิงปืนใหญ่ตุ้มตุ้มตุ้มยิงจรวดนำวิถียิงพวกเอออาวุธเอเขาเรียกว่าพวกจรวดแซมพวก จรวดประสิทธิภาพสูงต่างๆเขาก็ยิงตุ้มตุ้มตุ้มเข้ามาในประเทศยูเครนทางฝั่งฝั่งยูเครนนะครับเขาก็ต่อสู้ต่อสู้อย่างเข้มแข็ง แต่ ตอนนี้นะครับทางฝากฝั่งของ ยูเครนเนี่ยก็ต้องคิดให้หนักนะครับเพราะว่าทางฝากฝั่งของรัสเซียนะครับเขาก็มีมิตรประเทศของเขาหลายประเทศเหมือนกันตามที่พี่น้องหลายคนหลายท่านได้รับรู้ว่าประเทศรัสเซียเขาประกาศออกมาแล้ว ว่าประเทศใดเป็นพันธมิตรประเทศใดที่ เป็นศัตรูกับเขาเขาประกาศมาแล้วแต่หนึ่งในนั้นไม่มีประเทศไทยที่เป็นปรปักษ์กับเขานะครับเพราะฉะนั้นประเทศของเราเนี่ย ยังไม่เป็นเป้าหมายของการโจมตีแต่ประเทศอื่นๆนะครับ ผมไม่รู้ผมไม่ทราบนะครับอันนี้คือข้อมูลทางการข่าวที่ผมได้ไปติดตามมาเล่าให้พี่น้องได้ฟังนะครับทางฝากฝั่งของยูเครนเป็นไงนะครับทางฝากฝั่งของยูเครนไม่ว่าจะเป็นนาโต้ไม่ว่าจะเป็นสหรัฐอเมริกา ตอนนี้นะครับก็มีปัญหาไม่กล้าเคลื่อนกำลังอาวุธยุทโธปกรณ์กำลังคนเข้าไปที่ยูเครนตอนนี้ยูเครนเนี่ย เหมือนถูกลอยแพพี่น้องตามที่ผมไปติดตามค้นหาข้อมูลข่าวสารมาให้พี่น้องได้ชมได้ฟังกันเนี่ยตอนนี้ยูเครนเหมือนถูกลอยแพ ทางฝากฝั่งอเมริกาบอกว่าจะเข้าไปช่วย นะครับก็ ยังไม่เข้าไปช่วยยังนิ่งอยู่เฉยอยู่ ถึงแม้ว่าจะพยายามส่งเขาเรียกว่าพวกอาวุธยุทโธปกรณ์แอบลักลอบเข้าไป แต่ในความเป็นจริงมันจะเป็นไปอย่างไรนั้นไม่มีใครรู้ไม่มีใครทราบ แม้แต่ช่วงปลายเดือนมีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ที่กำลังคืบคลานใกล้จะไปถึงนะครับทางเขาเรียกว่ายุโรปส่วนหนึ่งทางเอเชียส่วนหนึ่งนะครับเขาก็ปฏิเสธสหรัฐอเมริกาบอกว่ายังไม่ร่วมประชุมยังไม่รู้จักกันดี ต่างคนก็บอกว่าไม่สบาย ประเทศนั้นก็บอกไม่สบายประเทศนี้ก็บอกไม่สบายเอาไปเอามาปลายเดือนนี้เขาก็ยกเลิกการประชุมนะครับเพราะว่ามันมีปัญหาหลายด้านนะครับประเทศเราขยับไม่ได้พี่น้องถึงแม้ว่าผมจะไม่ใช่นายกรัฐมนตรีผมจะไม่ใช่คณะรัฐมนตรีผมจะไม่ใช่ ผู้บัญชาการทหารบกผู้บัญชาการทหารสูงสุดก็แล้วแต่ ผมก็อยากให้ประเทศไทยของเราเนี่ยอยู่เย็นเป็นสุข ไม่เข้าไปสู่สงครามที่มันกำลังก่อเกิดหากคิดผิดนะครับ เรื่องราวเหตุการณ์ภายในยูเครนเนี่ยมันน่าจะกระจายออกเป็นสงครามดังไปทั่วโลกได้พี่น้องนะครับผมเลยอยากถามพี่น้องว่าพี่น้องอยากให้มีสงคราม โลกหรือว่าอยากจะอยู่อย่างประชาชนคนธรรมดาเป็นคนไทยที่หาเช้ากินค่ำถึงแม้ว่าจะลำบากอัตคัดขัดสนไปบ้าง ก็ น่าจะ พอทนได้ใช่ไหมครับพี่น้องแต่หากเข้าไปสู่วังวนของการสู้รบลำบากมากพี่น้อง เพราะว่าตัวของผมตัวของเอฟเอ็นนั้นนะครับเคยเข้าไปร่วมรบในหลายสมรภูมิรู้ว่าความทุกข์ความยากความลำบาก ในการสู้รบมันเป็นอย่างไร รบกับผคนะครับ บางครั้งต้องย่ำเท้าเดินป่าเป็นเวลาสองเดือนสามเดือนค่ำไหนนอนนั่นเขาเรียกว่าจรยุทธ์นะครับฝ่ายผคตั้งหน้าตั้งตา รอยิงถล่มโจมตีฝ่ายทหารพรานนะครับอันนี้คือรบในป่ารบกับผกค ทางฝากฝั่งชายแดนอีสานใต้อันนั้นรบกับกองกำลังทหารเวียดนามนะครับการสู้รบในยุคนั้นในสมัยนั้นนะครับให้เริ่มตั้งแต่ปีพศสองพันห้าร้อย ยี่สิบห้าที่ผมเข้าไปนะครับคือเขาใช้ปืนใหญ่ปืนปลส เจ็ดห้าห้าเจ็ดอะไรประมาณเนี้ยนะครับยิงเข้าไปในพื้นที่ตุ้มตุ้มตุ้มจากนั้นใช้ เอฟ ห้า เครื่องบินเนี่ยนะครับบินงึ้งงึ้งงึ้งนะครับโฉบลงในพื้นที่กึ้ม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 มีแค่นี้แล้ว เอฟ ห้า เขาหายไปเสียงปืนใหญ่ที่ยิงจากส่วนหลังเข้าไปในพื้นที่ยึดครองของ ข้าศึกเนี่ยนะครับเขาก็ยิงตุ้มตุ้มเข้าไปพอเวลา เขาหยุดยิงนะพี่น้องไม่ใช่ว่าเขายิงทั้งวันทั้งคืน ภาระ หน้าที่ต่อไปคือทหารราบ ทหารราบทหารพรานเนี่ยจะต้องย่ำเท้าเข้าไปห้ำหั่นกับข้าศึกในพื้นที่ รบกันตุ้มตามตุ้มตามยิงกันปับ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 ถ้าเราโชคดีชนะ ข้าศึกนะครับเขาก็ถอนกำลังถอยเข้าไปในแนวป่า เราก็สามารถยึดพื้นที่ได้ โชคไม่ดีพี่น้องสู้เขาไม่ได้เราต้องถอนกำลังถอยออกจากพื้นที่ แล้วก็เข้าตีใหม่ การสู้รบในยูเครนเนี่ยผมถามนะครับมันไม่ใช่รบในป่ามันไม่ใช่รบในภูเขาเป็นการรบในเมือง นะครับเราไม่รู้ว่าใครเป็นใครฝ่ายไหนเป็นฝ่ายไหนมันมีทั้งประชาชนมีทั้งอาสาสมัครมีทั้งทหารอาสาเข้าไปอยู่ในพื้นที่หนาวก็หนาวหิวก็หิวพี่น้องลำบากก็ลำบากมองซ้ายอุ้ย มันไม่ใช่ประเทศไทยนี่ว่ะเอ้ยมองขวามันก็ไม่ใช่ประเทศไทยนี่หรอ วันนั้นนะครับผมกลัว นะกลัวที่สุดคือกลัวพี่น้องจะล่ำให้หลั่งน้ำตาออกมาเพราะแผ่นดินที่ท่านเข้าไปบริเวณนั้นมันไม่ใช่แผ่นดินแม่ของเราขอให้น้องๆคิดให้ดีนะครับไม่ต้องไปถามส่วนตัวละนะครับมาชมคลิปจากนนท์นาวินนะครับจะรู้เลยนะครับคือไม่สนับสนุนพี่น้องเพราะว่ามันลำบากนะครับแต่ถ้าพี่น้องท่านใดอยากจะไปก็เราไม่ว่ากันมันเป็นสิทธิส่วนบุคคลของพี่น้องผมไม่มีอำนาจอะไรอันนี้ผมนำมาเล่าให้พี่น้องได้ฟังว่าการสู้รบนั้นมันลำบากมากนะครับ โดยเฉพาะการสู้รบในแถบยุโรปนะครับมันมีอาวุธยุทโธปกรณ์สมัยใหม่ มันมีเรดาร์มี ยิงด้วยดาวเทียมโอ้มันเยอะแยะมากมายหลากหลายอาวุธนะครับทั้งนิวเคลียร์ทั้งเขาเรียกว่าไอ้จรวดนำวิถีอะไรต่างๆคือมันล็อกเป้าล็อกออน <laughs> ยิงตุ้มตามตุ้มตามอันตรายพี่น้อง นะครับถามว่าในเมืองท่านจะไปหลบอยู่ตรงไหน ไปหลบอยู่ตามตึกตามซอกของอาคารบ้านเรือนพี่น้องประชาชน รัสเซียนะครับบินมาหนึ่งหนึ่งกึ้ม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 เขาก็จากไปปืนใหญ่ของเขากึ้มกึ้มกึ้ม อาคารบ้านเรือนห้องหับซอกเล็กซอกน้อยเละพี่น้อง นะครับเรื่องนี้นะครับก็อยากให้พี่น้องคิดให้ดีนะครับแต่ต้องให้ดีแต่ถ้าหากจะไปก็ลองหาวิธีนะครับแต่สำหรับพี่นนท์ลุงนนท์แล้วก็ไม่สนับสนุนนะครับเพราะว่ามันลำบากมากที่เป็นห่วงนะครับผมก็เป็นห่วงชีวิตของน้องๆของพี่น้องนั่นแหละนะครับเพราะว่าหลายคนหลายท่านเท่าที่ผมตรวจสอบที่ผมรู้นะครับรู้หมดแหละนะครับว่าไปกี่คนอะไรยังไงขยับยังไงก็พอรู้นะครับมีการตั้งห้องไลน์ตั้งห้องเฟซมีห้องลับห้องแชทอะไรก็พอรู้นะครับแต่ผมก็ไม่ไปก้าวก่ายไม่ไปยุ่งนะครับเพราะว่ามันเป็นเรื่องส่วนตัวเป็นสิทธิของท่านที่จะเดินทางไป คนเรามันไม่เท่ากันบางคนอยากไปบางคนไม่อยากไป บางคนบอกว่าสาวๆคนนี้สวยดีนะครับบางคนก็บอกเฮ้ยไม่สวยว่ะ บางคนก็บอกว่าเอ๊ะคนนี้รวยบางคนก็บอกว่าเอ๊ะคนนี้ รวยแต่เปลือกนอกข้างในจนนะครับแง่คิดมุมมองของคนไม่ต่างกัน ดูอย่างนิ้วมือนะครับของผมของลุงนนท์นะครับมันห้านิ้วนะครับแต่สังเกตให้ดีนิ้วทั้งห้าเนี่ยมันเรียงชิดติดกันก็จริงสังเกตดูนะครับ แต่ละนิ้วเนี่ยมันจะไม่เท่ากันนิ้วโป้งนะครับก็จะสั้นนะครับนิ้วชี้นิ้วกลางนิ้วนางนิ้วก้อยมันไม่เท่ากันเพราะฉะนั้น พี่น้องประชาชนแต่ละคนย่อมมี แนวคิดแง่คิดมุมมองที่ไม่เหมือนกันเอาเป็นว่าใครชอบอย่างไรก็เอาอย่างนั้นนะครับ หากพี่น้องนะครับที่มีความรู้อยากจะ เดินทางเข้าไปสู้รบในยูเครนหากจะเขาเรียกว่า ฝากข้อคอมเมนต์ก็ให้คอมเมนต์โดยสุภาพอย่ารุนแรงนะครับสำหรับพี่น้องนะครับที่ไม่เห็นด้วย ยังมีความยึดมั่นในสถาบันชาติศาสนาพระมหากษัตริย์ก็ยึดมั่นทุกคนนั่นแหละ เวลาคอมเมนต์นะครับก็ให้เบาๆหน่อยเบาๆหน่อยพี่น้องอย่ารุนแรงนะครับเคารพกันที่ประเทศยูเครนตุ้มตุ้มตุ้ม ทหารของยูเครนทหารของรัสเซีย ได้รับบาดเจ็บและเสียชีวิตนะครับนั่นคือเรื่องราวเหตุการณ์ในสงครามแต่ พี่น้องประชาชนคนไทยของเรา ผมอยากให้มีความรักสมัครสมานสามัคคีกันไว้ วันหนึ่งอาจจะเป็นวันที่ท่านได้มีโอกาสแสดงฝีไม้ลายมือให้ชาวโลกเขาเห็นและเป็นประจักษ์ต่อสายตาของผู้คนทั่วไปก็ได้ สำหรับคลิปนี้ก็ขอจบแต่เพียงเท่านี้ ขอบคุณพี่น้องทุกคนทุกท่านที่ติดตามรับชมรับฟังจนจบ ฟังแล้ว หากพอที่จะถูกใจ ช่วยกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ผมด้วย เพื่อที่ผมจะได้มีกำลังใจในการทำคลิปดีๆมาเล่าให้พี่น้องได้ฟังได้ชมกันอีกสำหรับคลิปนี้ขอบคุณครับสวัสดีครับ